มาดูเรื่องราวร้อนแรงวงการนางงามกันหน่อยค่ะ เมื่อวานพี่ณวัฒน์ต้องพาทีมงานและนางงาม เจ็ดสิบห้า ประเทศค่ะ กับการประกวด Miss Grand International ระดับโลกนะ
อืม
ไปถึงประเทศที่เป็นเจ้าภาพคือประเทศกัมพูชาค่ะ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงแล้ว ไม่ตรงปกต้องรีบกลับด่วนแบบฟ้าผ่าเลยค่ะ
อาหารบนเรือตอนนี้นะคะ you okay โอเค เห็นหิวเหรอลูก โอเคนะ โอเคนะ โอเค
โอ้
นี่คือระดับประเทศนะ
เห็นแล้วอยากไปร่วมโต๊ะเลย
ระดับโลก
นะ พอแท้ถั่วกันสักแป๊บหนึ่งนางงามเดินปุช
<chuckles>
เป็นการลงเรือที่
ปุช เป็น
เออ
ใช่
มิสตดไปเลย
แล้วลองคิดดูนะคุณผู้ชม จิกราตียาวใส่ส้นสูง
เออ
ลงเรือไม้สองชั้น
และเดี๋ยวนะ
ก็เขาบอกว่าจะไปล่องเรือ
ไอเรือเมื่อสักครู่นี้นั่นคือเรือที่จะไปล่องสุดหรูเหรอ
สุดหรู
พี่กิ้งนึกว่าจะไปไดหมึก
เออ เขาเป็นเรือล่องสุดหรูนะคะ
อันนั้นหรูแล้วเหรอ
ไว้สำหรับรับประทานอาหารดินเนอร์ แล้วอาหารที่สาวงามได้รับทั้ง
โอ้
เจ็ดสิบห้า ประเทศ ถั่วต้ม
โอ้
ถั่วต้มกับไข่ข้าวอ่ะ
ค่ะ
อะฮะ
เออ สองเมนูนี้
เหรอ แล้วใส่ถุงให้กินด้วยนะ
คือ ใส่ถุงให้กินค่ะ ไม่มีการจัดเสิร์ฟแบบ fine dining ไม่มีนะ ใส่ถุงพลาสติกมาเลย
เออ
แล้วก็ให้นางงามคนละถุงสองถุงค่ะ แล้วดูสิ อันนี้เนี่ยเป็นการประกวดแบบระดับโลกนะ เพราะว่ามิสแกรนด์เนี่ยจะมีการส่งตัวแทนแต่ละประเทศมา
ใช่
อันนี้เนี่ยมากันทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ประเทศ แต่พอมาเจอการจัดงานแบบนี้ โอ้โห ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
เออกลับก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
เออ
ใช่ กลับก็ไม่ได้ เพราะว่าประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Miss Grand International ปีนี้
อืม
ก็เลยจำเป็นต้องมาเก็บตัวที่นี่ ประกวดที่นี่ แต่ปรากฏว่าหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ทางสาวงามมาเจอแล้วทางที่พี่ณวัฒน์มาเห็นเนี่ย เห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โห มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ตรงตามมาตรฐานที่ได้มีการทำสัญญากันไว้ค่ะ แต่ดูสาวงามเขาก็ enjoy นะ เขาก็พยายามปรับตัว
ก็เออก็ตามน้ำเนาะ
ตามน้ำค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าของใหญ่อย่างพี่ณวัฒน์นะคะ
อืม
ก็ทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ได้มีการซื้อตั๋วเครื่องบิน บินกลับไทยด่วนเลย เปลี่ยนจากการจัดงานที่พนมเปญกัมพูชามาจัดที่ประเทศไทยแทนค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่มีคลิปนี้เกิดขึ้น กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลนะคะ ทางเพจ Miss Grand International ค่ะ เขาได้มีการโพสต์ข้อความว่า Miss Grand กัมพูชาไม่ใช่เจ้าภาพในการจัดงานประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ อีกต่อไป
อืม
เนื่องจากอะไร เนื่องจากไม่มีมาตรฐานตามข้อกำหนดที่เราได้มีการทำสัญญากันไว้ค่ะ กิจกรรมต่างๆจะถูกยกเลิกแล้วกลับมาจัดที่ประเทศไทย เก็บตัวสาวงาม เจ็ดสิบห้า ประเทศที่จังหวัดภูเก็ตตั้งแต่วันนี้แหละวันที่
อืม
เจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ตลอดจนถึงวัน final เลย ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการบินกลับด่วนกันแบบยกคณะค่ะ ถึงประเทศไทยกันตอนช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสิบนาที แล้วก็ไปสอบถามตัวแทนสาวไทย
อืม
น้องหลินมาลินค่ะมิสแกรนด์ของคนไทยเขาก็บอกว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยนะเก็บตัวแค่ไม่กี่วันเองแต่ก็คิดว่าเออครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะที่เชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเสมอแล้วเขาก็ยังแบบเปิดประสบการณ์อะว่าตอนที่ลงเรือวันนั้นเนี่ยในคลิปที่เป็นไวรัลเนี่ย
ค่ะ กลัวไหม
มันเต็มไปด้วยความลำบากพี่กิง
เออ
อืม
คือสาวงามทุกประเทศนะคะเราก็จะรู้กันว่าเขาต้องใส่ส้นสูงตลอดเวลา
ครับ
แล้วเรือเนี่ยไม่ได้มีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะพอขึ้นไปแล้วรู้สึกโคลงเคลงเหมือนเรือเนี่ยจะรับน้ำหนักไม่ไหว
อ๋อรู้สึกไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย
ใช่สิ
ไม่มี safety ไม่มีตัวชูชีพหรือว่าระบบความปลอดภัยใดๆเลยค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะการทำแบบนี้มันดูน่ากลัวแล้วก็ดูไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะกับการที่เป็นเวทีใหญ่ขนาดนี้แล้วเจอมาตรฐานแบบนี้เข้าไปลองฟังเสียงน้องสักนิดนึงค่ะ
อืม
คือจากมาตรฐานเรือหรืออะไรก็ตามคือน้องเป็นเรือไม้ แล้วก็เราไม่รู้ว่าบรรจุน้ำหนักคนได้เท่าไหร่ ซึ่งทุกคนไปอ่ะทุกคนจอยอยู่แล้วทุกคนอาจจะเห็นภาพว่าเออทุกคนก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แอบหวั่นๆอยู่ว่าเอ๊ะมันรับน้ำหนักพอไหมแล้วก็ตอนแรกเราเข้าใจว่าเราจะไปทานอาหารกันบนเรือ แต่ว่าพอกดขึ้นไปก็คือไม่มีอาหารบนนั้น แล้วก็โอเคทีมงานไทยก็พยายามแก้ไขสถานการณ์ ก็คือจากที่ทุกคนเห็นก็คือหนูกินถั่วต้มกัน จริงๆก็ไม่ได้มีแค่ถั่วต้มนะคะ ก็จะมีไข่นกกระทาที่เป็นไข่ข้าวที่บ้านเราไม่ค่อยทานกันเท่าไหร่จะมีบางคนทาน ไม่ใช่มันจะมีตัวอ่อนอยู่ด้านในค่ะ แล้วแต่ว่าทุกคนก็คือทานไม่เป็นทุกคนก็เลยต้องทานถั่วกัน
เอ้า อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กิน เราก็ได้กินแต่ถั่วอย่างเดียว
ใช่ก็รับโปรตีนไปอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วนี่คือดินเนอร์สุดหรูนะคะแต่สิ่งที่ได้เนี่ยไม่ตรงปกเลยก็เลยทำให้พี่ณวัฒน์เดือดเมื่อวานก็มีการไลฟ์ถึงสองรอบแล้วก็รวมถึงทีม choreograph ของมิสแกรนด์เนี่ยร้องไห้เลยนะเพราะเขาเตรียมงานกันมาเป็นปีๆอ่ะ
ใช่
อืมแต่ว่าตอนนี้ก็มีการจัดงานขึ้นที่ประเทศไทยเราค่ะจังหวัดภูเก็ตในการเก็บตัวเจ็ดสิบห้าสาวงามค่ะ
เออ อืม ครับ ก็น่าแปลกนะที่เจ้าภาพเขาจัดออกมาเป็นแบบนี้ หมายถึงอดีตเจ้าภาพเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าเวทีการประกวดเนี่ยเวลาจัดทีมันจะได้รับการถ่ายทอดผ่านสื่อไปทั่วโลกเลย
เนาะ
นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะให้โลกจดจำเขาเหรอ
เรือไดหมึกเงี้ยเหรอ
เอออะ
เรือสุดหรู
อ๋อค่ะ
ค่ะ
<chuckles> อ่ะก็เดี๋ยวเอากลับมาจัดบ้านเราอะนะครับ ก็เชื่อว่าบอสณวัฒน์ก็ไม่ทำให้แฟนนางงามผิดหวังอยู่แล้ว
อลังการมาก
สำหรับเวทีมิสแกรนด์ที่จะเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ